ผมกลับมาแล้ววันนี้ด้วยความคิดถึงคุณครู ผมได้เรียนรู้ ว่าครูรักครูจึงเขียน เมื่อออกโรงเรียนเดินบนสังเวียนนักสู้ ยามเจ็บร้าวลึกผมสำนึกถึงคำสอนครู ขยันอดทนและสู้เพราะครูผมจึงได้ดี ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพันดอกไม้ ไหว้ครูผู้เคยปราณี กราบขออภัยที่ผมเคยทำตัวไม่ดี ลูกศิษย์ของครูคนนี้ ได้ดีเพราะรอยไม้ เรียว ขอบคุณครับ
นะครับก็ขอบใจนะครับวงดนตรีของเรานะครับนอกจากไปโชว์ความสามารถที่อื่นแล้ววันนี้ก็มามอบเพลงให้กับครูทั้งสองท่านนะครับ อ่ะ